ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาชม การล็อกแกนพระนะครับ เป็นการล็อกแบบร้อนนะครับ เป็นแบบล็อกแบบใช้วิธี เขาเรียกว่าล็อกแบบ แกนร้อนนะครับ เราก็จะใช้วิธีลนไฟนะครับ เป็น หลวงพ่อโสธรนะครับ ลนจน ให้พลาสติกนิ่มนะครับ ใช้ผ้าช่วยนะครับ ในการกด ค่อยๆนะครับ ระวังจะโดนหน้าพระลูกค้านะครับ แล้วก็ใช้บล็อก ตัวเมียครับกดช่วยนะครับ กดช่วย หลังจากนั้นก็ค่อยๆประคองพระนะครับ ก็จัด ระเบียบพระนะครับ ให้พระอยู่ตรงกลางนะครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วครับผม ครับ